ว่าเงียบนะห้ามพูดอะไรออกมานะให้ เนียนๆแบบเป็นคนไทยเลย
Panic มาก เฮ้ย มันจะแบบ effect อะไรกับเอกสารของเราหรือเปล่ากลัวมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sunshine Talks ไทยนะคะ นี่คือมีนค่ะ แล้วก็เป็นคนเวียดนามกำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณ 5 ปีนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวมีนจะชวนเพื่อนคนเวียดนามของมีนมาคุยกันเรื่องที่ชาวต่างชาตินะคะต้องระวังกันเวลาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอวันนี้นะคะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกมีนด้วยใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่จีนเข้ากลับมาใช่ไหม <laughs> คุยกันกับมีนในวิดีโอวันนี้ เรื่องที่เราต้องระวังกันเวลาอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ
ค่ะ
สิ่งแรกนะคะสำหรับมีนก่อนเนาะก็คือเฮ้ย สิ่งแรกพี่จีนก่อนดีกว่า
ระวัง ถ้าอยู่ที่ไทยถึงตอนนี้อ่ะทุกวันนี้ก็ต้องระวังน่าจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าเรื่องแบบ
Documentation ใช่ไหม
document ใช่ คือแบบลืมบ่อยมากคือแบบเลยวันนัดของต้องไปสแตมป์อะไรแบบลืมบ่อยมากอันนี้เราต้องน่าจะต้องระวังตัวนั้น
อัน90 วัน report ใช่ไหมคะใช่
ใช่ ใช่ 90 วัน report หนึ่งรอบหรือว่าวีซ่า1 ปีเพราะว่าเราต้องไปต่อวีซ่าทุกปีแล้วก็90 วันไปสแตมป์หนึ่งรอบด้วย
มีครั้งไหนที่พี่จีนลืมแบบ report 90 วันไหมคะ
น่าจะบ่อยอะคือแบบไม่รู้กี่รอบแล้วก็ต้องจ่ายเงินแบบ2,000
ใช่ต่อรอบใช่ปะ
หลายรอบมากใช่
มีหนึ่งครั้งแล้วก็แบบ panic มากๆเลยกลัวมากเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะคือมินเพิ่งเปลี่ยนบริษัทใช่ไหมคะแล้วก็บริษัทใหม่อ่ะเขายังไม่ได้ตามแบบเอกสารของเราเรียบร้อยอะไรอย่างนั้นแล้วเราคิดว่าแบบHR
อืม อืม
ของบริษัทใหม่อ่ะเขาต้องดูแลแล้วก็ปกติเขาต้องดูแลแล้วก็เขาต้องดูว่า คนนี้ถึง90 วัน report หรือยังหรือว่าแบบวีซ่ามีปัญหาอะไรบ้าง work permit อะไรอย่างนั้นนะคะ
อ่า
HR จะเป็นคนดูแลให้แต่คือเวลามินเปลี่ยนบริษัทใหม่อ่ะ
อืม
มินก็ไม่ได้ตามเพราะว่าคิดว่านั้นคือแบบ คือ responsibility ของเขาอยู่แล้วเรา
อ่า
ก็จำไม่ได้ก็คือมันสายประมาณ9 วัน 10 วันอะไรอย่างนั้น
อืม
แล้วก็แบบ panic มากเฮ้ยมันจะแบบ effect อะไรกับเอกสารของเราหรือเปล่ากลัวมากแต่คือแบบ HR เขาบอกว่าไม่เป็นไรมันไม่ได้มีอะไรในพาสปอร์ตเลย
เขาแค่แสดงว่าเออ เลยแต่มันก็มี สแตมป์ว่าเราจ่ายเงินแล้วนะเราจ่ายเงินแล้วเวลาเราผ่านเราเลยไปแล้วอันนั้นอ่ะได้อยู่แต่รอบที่แล้วอ่ะใกล้สุดนี้เลยคือเราไปบินไปที่
อืม
vietnam ก่อนหน้านั้นอ่ะคือเลย30วันลืมสแตมป์
อืม อืม
แล้วก็โดนจ่าย2,000ใช่ไหมแต่ตอนออกประเทศแล้วก็เข้าประเทศอะคือวุ่นวายมากคือแบบใช้เวลานานมากเขาก็ต้องตรวจ recheck อีกหนึ่งรอบว่า เลยไปแล้วจ่ายเงินยังอะไรต่างๆคือมันใช้เวลานานเพื่อเข้าออกอ่ะ
อืม อืม
ปกติคือเข้าออกแบบเร็วมากคือสแตมป์แบบเร็วมากแต่อันนี้
อืมอืมอืม
เข้าออกแบบเขาก็ต้องตรวจใหม่
อืม
recheck ใหม่หมดเลยอย่างนั้น
อืมแล้วก็ถ้าพูดถึงอันเอกสารใช่ไหม
อืม
อาจจะต้องระวังกันนิดนึงว่าเวลาเราแบบเซ็นสัญญากับ
อืม
บริษัทหรือว่าที่เจ้าห้องเช่าห้องอะไรอย่างนั้นใช่ไหมต้องแบบระวังนิดนึงเพราะว่าคือ
อืม
ได้ยินว่าแบบถ้าแบบสัญญาในภาษาไทยอ่ะคือเราเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมเราจะแบบเข้าใจไม่ครบอะไรอย่างนั้นแล้วก็
อืม
แบบคำของภาษาไทยมันมีหลายความหมายใช่ป่ะ
ใช่
เหมือนพี่เอริกบอกว่าอะไรนะ คำว่างด
งดเออ
เออ
งดไม่เออคือมันมีสองคำหมายคืองดก็คือ ห้ามทำหรือทำก็ได้
อืม อืมอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นก็เลยแบบจริงๆถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ
เออ ใช่อืม
documentation เราอะควรจะเรียนภาษาไทยหรือว่าเราควรจะมีคนที่แบบ น่าเชื่อถือที่เป็นคนไทยเนาะ
อืมสอบถามบางทีคนไทยก็ยังสับสนเลย
อืมมาช่วย ใช่ใช่
<laughs> บางทีบางคำเราไปถามคนไทยเขาก็แบบ มันเป็น ความหมายแบบนี้หรือเปล่าแบบนั้น
อืมอืมอืม
ใช
อืมแล้วก็มีอีกหนึ่งอันที่
่
มัน ปัญหาหมายถึงว่าเออใช่ปัญหามันเกิดขึ้นเวลาแบบ ช่วงโควิดอะค่ะก็คือมินอะติดโควิดที่คอนโดมินใช่ไหมแล้วก็มินก็แบบบอก
อืม
คอนโดบอก staff ของคอนโดว่าเออมินติดโควิดแล้วนะมินจะกักตัวที่ห้องนะอะไรอย่างนั้นแล้วก็อยู่ดีๆเขาก็บอกมินว่า
อืม
มินต้องจ่ายเงินให้เขาทำความสะอาดของคอนโดเพราะว่ามินติดโควิดมินก็เลยแบบฮะ
อืม
อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในสัญญาหรือว่าแบบ
อ่าใช
terms หรือ่ว่าอะไรบางอย่างแล้วก็มันไม่ make sense ด้วยเพราะว่าคนอื่นอ่ะเวลาเขาติดโควิดคือช่วงนั้นนะคนก็ติดโควิดเยอะมากใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่มินคนเดียวแต่เราอ่ะเป็นคนที่แบบบอกทุกคนว่าเออระวังนะอย่าเข้าห้องเราทำอะไรบ้างหรือว่าแบบอย่าเข้าใกล้ๆห้องเพราะว่าเราติดโควิดอะไรอย่างนั้นก็ห่วงคนอื่นด้วยใช่ก็ทะเลาะกับคอนโดด้วย
อืม อืม อืม
มินว่าถ้าเราไปอยู่ที่ประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศไหนๆก็ตามนะคะเราต้องแบบ ชัดเจนแล้วก็แบบ บางทีอะต้องสู้นิดหนึ่ง เออสู้เพราะว่าแบบเราต้อง protect ตัวเองไง
เออใช่
เออ
จริงๆที่ประเทศไหนก็ต้อ
อืม
งระวังแล้วก็ protect ตัวเองด้วยใช่ไหม
อืม โอเคค่ะอันที่สองมินว่ามันเกี่ยวกับ การแบบต่อราคาอะไรอย่างนั้น overprice อะค่ะ ก็มินโดนเยอะแบบเพราะว่าช่วงแรกๆอะค่ะเราพูดภาษาไทยไม่โอเคแบบ
เออก็เลยพูดภาษาอังกฤษเออ
ใช่พูดภาษาอังกฤษหรือว่าพูดภาษาไทยที่แบบ ออกเสียงก็รู้ว่าเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างนั้นนะคะก็เลยแบบโดนเยอะมากคือโดนพี่วิน
ไม่ค่อยชัดเออ อืม
ที่เขาแบบ เหมือนว่าเวลาเราไปพี่วินใช่ไหมเราไม่ได้ถามว่าราคามันคือเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ ถึงที่อะไรนะ ถึง destination แล้ว destination คืออะไรจดอะไรนะจดหมายอะไรนะจด <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ถึงแล้วใช่ไหมคะก็เขาบอกว่าราคาสูงมากแบบปกติมีนใบแค่30บาทใช่ไหมเขาบอกว่า100บาทอะไรอย่างนั้นมีครั้งหนึ่งอะค่ะก็มีนถามทางพี่วินเพราะว่าแบบจริงๆเราดูในแมปเราก็รู้ว่าอันนี้คือห้างที่แบบใกล้มากแล้วมันประมาณแค่100เมตรอะไรอย่างนั้นแต่เราไม่รู้ว่าต้องเข้าซอยไหนใช่ไหมคะ50
อืม
บาทแต่คือมันแค่100เมตรนะคะเราแค่ถามทางเฉยๆโชคดีวันนั้นนะคะมีคนไทยคนหนึ่งที่เขาบอกว่าตามเขาเลยเพราะว่าเขาก็
เขาเดินทางมาเหมือนกันเออ
ใช่ไปทางเดียวกัน
อืม
เวลาเราข้ามถนนที่ไทยเราก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งไม่รู้ว่าทุกคนชาวต่างชาติคนอื่นมาจากประเทศไหนแล้วก็ที่ประเทศนั้นเดินทางไปทางไหนแต่คือที่เวียดนามเดินทางเป็นข้างขวาที่ไทยเป็นข้างซ้ายอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม อืมอืม
มัน opposite กันเลยก็เวลาช่วงแรกๆที่มินมาประเทศไทยมินก็แบบมองแบบผิดบิดทางเลย
เออ
เวลาข้ามถนนใช่ไหมคะแบบก็ที่เวียดนามเราจะมองข้างไหนข้างนี้ป่ะ ข้างนี้
ไม่
เราจะมองข้างนี้
มองทั้งสองข้างพี่อะมองสองข้างพี่ระวังมากข้ามถนนกลัวมากเหมือนที่เวียดนามอ่ะถ้าใครไปเที่ยวที่เวียดนามแล้วอะจะรู้ว่าเรื่องข้ามถนนคือเรื่องปกติของคนเวียดนามก็คือแบบเขาอยากข้ามถนนคือเขาจะข้ามเลยไม่ว่าจะเป็นคนทางม้าลายหรือว่าทางกลางกลางถนนเขาก็เขาอยากข้ามก็คือเขาจะข้ามแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์หรือรถอะเขาจะคอยระวังให้ถ้าก็ข้ามก็ข้ามแต่ที่ไทยอ่ะคือ
อืม อืม อืม
ข้ามถนนส่วนใหญ่เขาจะเลือกว่าต้องข้าม บนทางม้าลายหรือว่าต้องข้ามเป็น สะพานลอยเลยทำไมกับ
อืม อร่อย
เขาจะกลัวแล้วส่วนใหญ่คนไทยเขาจะแบบกลัวมากเรื่องข้ามถนนอ่ะเออ
แต่คือเพื่อนมีนเป็นคนไทยใช่ไหมเขาก็กลัวเวลาข้ามถนนทางม้าลายเลยไม่ว่าจะเป็นทางม้าลายนะเขาก็กลัวเลย
อืม เขาก็กลัวใช่ใช่ใช่บางคนหลายหลายหลายคนว่าเป็นแบบนั้นนะเออเขากลัวข้ามถนนถ้ามีสะพานลอยอ่ะเขาจะเลือกว่า
ว่าเขาบอกว่า เออ อืม
ข้ามสะพานลอยจะไม่ข้ามบนถนนอืม
ใช่ ใช่แต่บางทีมินก็ขี้เกียจมินก็ไปทางม้าลาย
ใช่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 ขี้เกียจมากเพราะว่าสะพานลอยมันจะแบบเหมือนใบอ้อมเลยอ่ะไกล
<laughs> เพื่อนบอกว่า
จริงๆเพราะว่าเรามีเพื่อนหนึ่งคนเขาบอกว่าเขาเคยแบบข้ามถนนอ่ะแล้วก็โดนรถชนก็เลยตอนนี้หลังจากนั้นแต่ไปคือเขาไม่อยากข้ามถนนเลยต้องเป็นสะพานลอยเท่านั้นอ่ะ
อืมโอเค
ที่ไทยอ่ะส่วนใหญ่อยากจะที่ท่องเที่ยวอ่ะที่เที่ยวที่ ขายตั๋วสำหรับคนไทยคนต่างชาติจะคนละราคาเลยถ้ารู้เป็นคนต่างชาติอ่ะจะแบบอีกหนึ่งราคาเหมือน
อืม
บางที่น่าจะแบบ double ไปเลย
อืม
แต่ถ้าบางทีแบบเราเข้าเราก็ต้องแบบพยายามพูดภาษาไทยแบบชัดที่สุดให้แบบปลอมตัวเป็นคนไทยจะได้ราคาถูกถ้ารู้เป็นคนต่างชาติ
อืม
จะไปเลยจะเป็นอีกหนึ่งราคาสูงมากเออนี่แหละ
อืมแต่มันแล้วแต่จุดท่องเที่ยวเลยใช่ไหมก็แบบเหมือน่
ที่ ใช
ถ้าเราเข้าไปที่เหมือน Grand Palace ใช่ไหม
อืม
เขาจะเช็คพาสปอร์ตเราด้วยหรือเปล่า
บางที่แต่ไม่เยอะมากส่วนใหญ่จะแบบเขาจะดูตัวว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเหมือนไปกับครอบครัวใช่ไหมไปกับสามีอ่ะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเออไม่ต้องพูดอะไรนะพี่ข้างมาพี่จะซื้อเป็นแบบเออเป็นตั๋วสำหรับคนไทยให้แต่อย่าพูดอะไรนะช่วงแรกๆมาก็เหมือนกันไปกับเพื่อนอ่ะไปเป็นทีมเป็นแก๊งอ่ะ
เออ อืม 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 เหมือน อืม อืม
ถ้าเพื่อนหนึ่งคนคนไทยเขาบอกว่าเงียบนะห้ามพูดอะไรออกมานะให้ เนียนๆแบบเป็นคนไทยเลยเขาจะไปซื้อตั๋วให้ถูกให้เออ
โอเค นี่คือทริปแบบสนุกสนานนะคะอย่าซีเรียสมากเราก็ไม่ได้แบบพยายามหนีภาษีไทยนะคะ
อืม อืม <laughs>
โอเคค่ะ หวังว่าวิดีโอวันนี้ทุกคนหวังว่าวิดีโอนี้จะสนุกพอให้ทุกคนแบบดูจบเลยโอเคเนาะ
จริงๆอ่ะบอกว่าระวังที่ไทยมันไม่ค่อยเยอะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เยอะมากแต่แบบ ก็เลยอยากแต่แค่อยากแชร์สิ่งที่แบบเราเป็นมุมมองของเราเป็นคนต่างชาตินะอยู่ที่ไทยด้วยก็เลย
อืม
ต้องระวังอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ในใจจริงอ่ะคือมันก็เป็นเรื่องเล็กเล็กมากอืมใช่
อืม อืมแต่ถ้าอยู่คนเดียวเหมือนมินอ่ะจะต้องระวังจริงจังนะ แต่
<laughs>
พี่จีนนะมีครอบครัวแบบเป็นคนไทยอะไรอย่างนั้นก็ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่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  อืม
แต่มินเป็นแบบอยู่คนเดียวต้องระวัง
น่าจะมั้งเพราะว่า
มากกว่า อืม
มันเคยถามเราว่าถ้าอยู่ที่ไทยอ่ะพี่ชินกลัวอะไรบ้าง
อืม
ตอบไม่ถูกเลยเพราะว่าแบบไม่ค่อยกลัวอะไรเลยเพราะว่าน่าจะ ช่วงแรกเรามาคอยมีคน support เราตั้งแต่แรกแล้วก็เลยแบบเออไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่ใช่
อืม โอเคค่ะเดี๋ยววิดีโอหน้ามินจะแชร์เรื่องที่มินกลัวดีกว่าเพราะว่าพี่จีนไม่กลัวอะไรเลยมินก็เลยแบบต้องแชร์คนเดียวดีกว่าโอเค
โอเค
ขอบคุณมากที่พี่จีนมาแชร์มาคุยกันกับมินในวิดีโอวันนี้นะคะแล้วก็
ครับ
เราจะชวน ในวิดีโอหน้าวิดีโอต่อไปดีกว่าถ้าทุกคนชอบวิดีโออย่าลืมแบบคอมเมนต์ใต้วิดีโอเลยแล้วก็มินจะชวนพี่จีนมาคุยกันอีกนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ